มาดูฟังก์ชันสำหรับ tablet มือใหม่ตอนที่สองกันนะครับ มาเริ่มกันด้วยของแกลเลอรี่นะครับ มันจะมีฟังก์ชันตัวลบภาพนะฮะหรือว่าตัว Lab นะครับ เราสามารถลบภาพหรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการในภาพได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่ถ้าเราเข้าไปที่รูปภาพนะครับ แตะไปที่ดินสอนะครับ ด้านมุมขวาบนนะครับ จะมีรูปยางลบอยู่ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่าฟังก์ชัน Lab นะฮะเราสามารถแตะนะครับ ตรงที่เราไม่เอานะครับ มันจะขึ้นเป็นสีแบบนี้ เราสามารถกดลบได้นะครับ สามารถเอาออกภาพที่เราไม่ต้องการจากเฟรมออก แล้วก็สามารถกดบันทึกนะครับ ได้เลย เวลาเราไม่ต้องการนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนกลับเป็นแบบเดิม เราสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบเดิมได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องบันทึกนะครับ ข้อที่สองนะครับ ในแกลเลอรี่สามารถเป็น Photoshop ย่อยๆได้นะครับ อย่างเช่นในภาพตัวนี้นะครับ เราจะลบด้านหลังสังเกตนะครับ เราเอาในทีวีนะครับ เอาเอาออก สามารถกดลบนะครับ ออกได้เลยนะครับ ภาพก็จะไม่มีอะไรกวนเราอยู่นะครับ จะมีรูปของคนนะครับ เป็นตัว Beauty นะครับ ภาพถ่ายบุคคล เราสามารถปรับแปลงหน้านะครับ ให้เรียบเนียนขึ้นนะครับ ปรับสีผิวให้สว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเชฟนะครับ ปรับให้หน้าเล็กลงนะครับ หรือแม้แต่การแก้ไขดวงตาให้ตาโตขึ้นนะครับ หรือเอารอยตำหนิที่เราไม่ต้องการออกนะครับ อย่างเช่นนะครับ ต้องการเอาไฟเล็กๆตัวนี้ออกนะครับ เราก็แค่แตะนะครับ หรือว่าอันไหนที่เราไม่ต้องการเป็นไฮไลท์ใบหน้าเราสามารถลบออกได้เลยนะครับ เป็น Photoshop ย่อมๆ และสามารถกดบันทึกนะครับ ภาพที่ได้ก็จะลบออกแล้วก็แก้ไขได้นะครับ มาถึงในแกลเลอรี่อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว Remaster นะครับ เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ถ้าใครอัปเดตจะเป็นตัว Remaster รูปภาพก็คือ การที่จะทำให้รูปภาพจากที่เบลอมันชัดขึ้น หรือว่าภาพที่คุณภาพต่ำๆปรับให้ดีขึ้นนะครับ เรากดปุ๊บนะครับ มันจะเห็นระหว่างแต่ความแตกต่างระหว่างหลังและก่อนนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ เป็นการปรับรูปภาพให้ออโต้อัตโนมัติอยู่ในแกลเลอรี่เลยนะครับ เลื่อนไปนะครับ ถ้าเราได้แล้วก็เราสามารถกดบันทึกนะครับ ด้านขวานะครับ กดบันทึกเลย รูปภาพก็จะเซฟลงให้เป็นการปรับแก้รูปภาพที่มีความไม่ชัดให้มันชัดขึ้นนะครับ เป็นฟังก์ชัน Remaster รูปภาพอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือการที่เราไปก๊อปภาพหรือว่าแคปภาพหน้าจอมาจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ มันจะขึ้นลิงก์อยู่ในแกลเลอรี่เรานะครับ ในภาพนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เราไปก๊อปหรือว่าแคปหน้าจอมานะฮะ ด้านล่างมันจะมีคำว่าไปที่ลิงก์อยู่นะครับ เราสามารถแตะไปที่ลิงก์ไปหาต้นฉบับที่เราก๊อปไว้นะครับ เวลาเราจะเข้าไปดูต้นฉบับ หรือว่าจะก๊อปงานเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปทำได้เหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือเป็น Auto Doodle นะครับ เราสามารถเขียนแล้วก็พิมพ์ข้อความโดยใช้ตัวปากกานะครับ เราแตะมาปุ๊บให้สังเกตตัวที่ปากกานะครับมันจะมีปากกาหลากหลายให้เราเขียนนะฮะ มันจะมีปากกาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าปากกา Auto Doodle นะฮะก็คือเราสามารถวาดภาพที่เราอยากวาดขึ้นมา มันจะเป็นภาพเขาเรียกว่าภาพร่างหรือว่าภาพสเก็ตที่ในแบบที่เราอยากได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมอยากวาดรูปดาวนะฮะ ผมแค่ทำไปปุ๊บ รูปดาวทั้งหมดที่มันขึ้นมาก็จะรูปแบบทรงที่เราคล้ายๆกันก็จะขึ้นมาให้นะครับ ยกตัวอย่างผมจะวาดรูปคนนะฮะ เอาแบบบ้านๆเลย มันก็จะขึ้นมาให้เป็นรูปคนนะครับ มันจะรู้เลยว่าตอนนี้เราต้องการรูปคนอยู่นะครับ หรือเป็นมงกุฎนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ เราแตะนะครับ เป็นรูปสเก็ตหรือว่ารูปที่คล้ายๆกับสิ่งที่เราวาด สามารถใช้งานได้นะครับ เราสามารถกดบันทึกหรือว่าเปลี่ยนกลับได้เลยนะครับ ในตัวแกลเลอรี่นอกจากการตัวแก้ไข มันยังมีพวกสติกเกอร์การปรับภาพโทนสีต่างๆ ตัวนี้ซึ่งไม่ยากเราสามารถไปดูได้ แต่ว่าตัวที่ผมแนะนำก็คือในเรื่องของอการถ่ายภาพบุคคลที่เป็น Photoshop แล้วก็การใช้ Lab ในการที่จะลบตัววัตถุที่อยู่ในภาพนะครับ อันนี้เปลี่ยนกลับเป็นต้นฉบับนะครับ ต่อไปมาดูฟังก์ชันของ Samsung Account นะครับ ถ้าเรามีทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็ tablet โดยใช้บัญชี Samsung Account ตัวเดียวกันนะครับ จะสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่งนะครับ เราสามารถ sync ตัวแอปพลิเคชัน Note นะฮะ หรือว่าบันทึกของเราเป็นแบบเดียวกันเหมือนกันทั้งตัวเครื่องและก็ตัว tablet นะครับ เหมือนกันทั้งหมดนะฮะ เราใช้แบบเดียวกันนะครับ เราสามารถสร้างจากตัว tablet นะครับ กดบันทึกนะครับ ตัวโน้ตก็จะ มีเหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้คลิปบอร์ดร่วมกันระหว่างสมาร์ทโฟนกับ tablet นะฮะโดยเมื่อเราคัดลอก จากตัว tablet นะครับ กดคัดลอกข้อความนะครับ ลงคลิปบอร์ดนะครับ เวลาเรามาเปิดที่ตัว สมาร์ทโฟนนะฮะเราสามารถใช้คลิปบอร์ดที่ตั้งได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้คลิปบอร์ดตัวนี้ในการที่จะ Copy แล้วก็วาง จาก tablet มาสู่สมาร์ทโฟนหรือจากสมาร์ทโฟนไป tablet ได้แค่เรามีบัญชี Account เดียวกันนะครับ ถ้าเราใช้ Samsung Account เดียวกันนะฮะเราสามารถค้นหานะครับ ตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าจากสมาร์ทโฟนค้นหา tablet ได้โดยง่ายนะครับโดยที่เราสามารถ เข้าไปที่ Snap ตัว SmartThings ตัวนี้นะครับ สามารถกดไปที่ ตัวที่สองนะครับ เราสามารถเช็คได้เลยว่า Galaxy Note ยี่สิบ ตัวที่ผม sync บัญชีให้เขาตัวเดียวกันอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถเช็คนะครับ พื้นที่ที่จะไปนะครับ หรือว่า สมาร์ทโฟนอยู่ตรงไหนสามารถบอกตำแหน่งพิกัดที่ตั้งนะครับ หรือ จะค้นหาถ้าอยู่ใกล้เคียงแล้วเราก็สามารถเปิดค้นหานะครับ ถ้าคือสีเขียวนี่คืออยู่ใกล้มากนะครับถ้าเกิดเราเอาสมาร์ทโฟนตัวนี้ออกไปห่างๆตัวนี้ก็จะค่อยๆหายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเหมาะกับการที่ เวลาสมาร์ทโฟนหรือว่า tablet เราหายนะครับหรือว่าอยู่ หาไม่เจอนะครับสามารถใช้ Samsung Account เดียวกันได้ สามารถส่งเสียง สามารถเรียก ได้ว่าเวลาใกล้จะถึงเราเวลาเราเดินเข้ามาค้นหานะครับสามารถเรียกได้ในการ sync กับโทรศัพท์ โดยใช้บัญชี Samsung Account เดียวกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือในการที่จะ sync แอปนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าแอป ที่เรา sync ไว้อย่างที่ผมแจ้งก็คือ Samsung Note อินเทอร์เน็ตปฏิทินแล้วก็ตัวรายชื่อนะครับ อย่างตัว Samsung Internet นะครับถ้าเราเข้าไปนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปที่ เรา บันทึกไว้นะครับ เราเล่นไปตรงไหนประวัติต่างๆนะครับสองตัวจะขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือการใช้ Samsung Account ด้วยกัน เราสามารถตั้งค่าโดยที่เวลามีสายเข้าหรือว่าการแจ้งเตือนข้อความจากสมาร์ทโฟนนะครับให้ไปแจ้งเตือนที่ tablet ด้วยนะครับเราต้องเปิดตัวโทรและส่งข้อความนะครับเราต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว tablet ก็สามารถแจ้งเตือนแล้วก็รับสายคุยจากตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าจะดึงกลับมาคุยที่โทรศัพท์นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะกลับไปที่ tablet นะครับ สามารถคุยได้นะครับ นี่ก็คือการแจ้งเตือนเวลาสายเข้ารวมถึงข้อความด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือในการที่ใช้งานร่วมกับ คีย์บอร์ด cover นะครับของตัว tablet นะครับ มันจะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับ ทีนี้มาดู การที่เราใช้คีย์บอร์ดของตัว Samsung เองนะครับ มันจะปกป้องได้ดีกว่า แล้วก็มีที่เก็บปากกาด้าน ด้านบนนะครับ แล้วก็อาจจะหนานิดนึงแต่ว่าเวลาเราใช้งานก็จะสะดวกนะครับ ตัวด้านล่างในตัวคีย์บอร์ดนะครับสามารถถอดได้นะครับ จะเป็นตัวคีย์บอร์ดมี touchpad แล้วก็ในการเชื่อมต่อก็แค่เอาตัวนี้แปะเข้าไปนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ ทีนี้ข้อดีก็คือนอกจากป้องกัน ได้ดีกว่านะครับ ด้านหลัง เราสามารถตั้งนะครับ ที่เป็นคล้ายๆกึ่งโน้ตบุ๊กนะฮะตั้งได้ ถึง จะเป็นแนวเอียงนะครับ หรือว่าจะตั้งแบบ ทรงนี้ก็ได้นะครับ ตัว touchpad ตัวนี้ข้อดีก็คือ ตัว touchpad นะครับ เราสามารถใช้งานแทนเมาส์ได้ นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันมากมายนะครับ ในการที่จะ พิมพ์ข้อมูลต่างๆนะครับ เราใช้แค่ตัวนี้ ได้เลยนะครับ นะฮะมีตัวคีย์ลัดต่างๆ ที่จะใช้งานนะครับบนนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน ตัวนี้จะเป็นตัว Recent App นะฮะหรือแอป กลับหน้าจอหลักนะครับ เอฟ สี่ อันนี้คือเพิ่มความสว่าง นะครับ เพิ่มโหมดต่างๆ นะครับ และอย่างก็คือปิด แป้นสัมผัสก็คือ touchpad ตัวนี้ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ คุณเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะปิดเสียงครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว มีโหมดตัว DeX ตัวนี้นะฮะ ถ้าเรากด ตัวปุ่มตัว DeX ตัวนี้ จะเป็นการแคปหน้าจอนะ จะกลายเป็นโหมด DeX นะครับ มีหน้าตาเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเป็นแป้นเลื่อน ต่างๆได้นะครับ อันนี้เปลี่ยนภาษานะครับ ค้นหา สามารถพิมพ์ค้นหานะครับ สามารถใช้เมาส์เป็นบลูทูธก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น ถ้าใครมีตัว โอ ที จี ตัวนี้นะครับ สามารถใช้เมาส์ wireless นะครับของตัวที่ใช้คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ ใช้เมาส์ wireless เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ เราเปิด สามารถใช้เมาส์ตัวนี้ในการที่จะ ใช้ทำงานได้นะครับ นี่นะครับ ใช้เลื่อนต่างๆ เอาเมาส์เสริมได้นะครับ หรือจะต่อเป็นบลูทูธก็ได้นะครับ สะดวกหรือไม่แต่เรามี touchpad อยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย มีฟังก์ชันลัดอีกตัวหนึ่งก็คือเราสามารถกด Command แล้วก็แป้นแปลภาษานะครับ ตัวแป้นก็สามารถใช้ในสมาร์ทโฟนเราได้นะครับ กด Command แล้วก็แปลภาษานะครับ ตัวนี้ก็จะมาขึ้น เราสามารถค้นหานะครับ ค้นหาผ่านสมาร์ทโฟนได้โดยใช้แป้นพิมพ์ตัวเดียวกันนะครับ Input จะถูกส่งไปยัง Note ยี่สิบ Ultra มันจะแจ้งนะครับ สามารถกดโค้ดเพลงนะฮะสมมติกด Enter เราใช้คีย์บอร์ดร่วมกับกับสมาร์ทโฟนได้นะครับ ถ้าจะกลับไปใช้แท็บเล็ตเหมือนเดิมเราก็คอนนี้จะส่งกลับไปที่แท็บเล็ตเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานที่แท็บเล็ตเหมือนเดิมนะครับนี่ฟังก์ชันที่ใช้งานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนนะฮะแท็บเล็ตและก็สมาร์ทโฟนนะครับ ด้านหลังมันเป็นที่เก็บปากกา แต่ด้านบนเราสามารถตั้งตัวปากกาไว้ได้นะครับ เวลาที่จะนั่งพิมพ์งานไปต่างๆ ก็ปากกาตั้งไว้ได้ นี่ก็คือในรูปแบบของตัวเคสคีย์บอร์ด cover นะครับ ของตัว Tab เอส เจ็ด Plus นะฮะตัวนี้ตัว Tab เอส เจ็ด Plus สามารถใช้งานร่วมได้กับตัว Tab เอส เจ็ด เอฟ อี นะฮะตัวนี้เก็บปากกาด้านหลัง แล้วก็สามารถตั้งด้านบนได้นะครับ ถ้าเราใช้ของ Samsung เองครบชุดนะครับ มันก็สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับครับ ถ้าเรามีสมาร์ทโฟนเราจะเอาแชร์หน้าจอสมาร์ทโฟน เราใช้ Smart View แชร์ไปที่หน้าจอของแท็บเล็ตได้เหมือนกันนะครับ เราแตะไปที่ Smart View นะครับ เราขึ้นแท็บเล็ตเราก็สามารถเริ่มสะท้อนหน้าจอด้วย Smart View นะฮะแล้วก็กดได้เลยนะครับ หน้าจอสมาร์ทโฟนเราก็จะไปอยู่ที่ตัวแท็บเล็ตนะครับ เราก็สามารถนะฮะตั้งสัดส่วนของภาพได้ แล้วก็สามารถกดหยุดแชร์ชั่วคราวนะฮะพัก Smart View ก่อน แล้วก็จะหยุดหรือว่าจะเราสามารถแชร์หน้าจอเปิดกล้องนะครับ ตัวนี้ก็คือกล้องที่แชร์อยู่นะครับ สามารถเปิดกล้องปิดกล้องได้นะครับ แล้วก็ตัวข้อมูลต่างๆนะครับ หยุดการแชร์แล้วก็สามารถยกเลิกการเชื่อมต่อได้นะครับ นี่ก็คือการใช้งานระหว่างตัวแท็บเล็ตกับสมาร์ทโฟน ถ้า เราใช้งานคู่กันนะครับตัวแฟลชไดรฟ์ย้ายข้อมูลนะครับ เมื่อกี้เรามีตัวถ้าเรามีตัว โอ ที จี ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เรามีแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปหรือว่าถ้าแฟลชไดรฟ์เป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C เราก็สามารถ เสียบเข้าที่ ตัว ช่องชาร์จนะครับเราสามารถย้ายข้อมูลนะครับ ไฟล์หรือว่ารูปภาพต่างๆนะครับไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับมันจะขึ้นคำว่าที่จัดเก็บข้อมูล ยู เอส บี นะฮะ หรือว่ารูปภาพนะครับ สามารถแตะ แล้วก็ ย้ายนะครับไปใส่ในโฟลเดอร์ ข้อมูล ยู เอส บี นะฮะแล้วก็กดวาง สามารถย้ายมาที่นี่ได้เลยอย่างง่ายดายนะครับเราสามารถใช้ตัวแฟลชไดรฟ์ หรือว่า โอ ที จี ที่มันเป็น Type C อยู่แล้วนะครับนะครับการย้ายข้อมูล เป็นไฟล์ง่ายมากหรือ อย่างที่แจ้งก็คือเราสามารถ แชร์ข้อมูลผ่านตัวไฟล์ลิงก์ผ่านคลาวด์หรือว่าการแชร์แบบใกล้เคียงหรือว่า Quick Share ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการย้ายข้อมูลอย่างไฟล์วิดีโอใหญ่ๆเราสามารถ เอา โอ ที จี หรือว่า แฟลชไดรฟ์ มาย้ายข้อมูลได้เลยนะครับต่อไปมาดูหัวข้อของ Bixby นะครับตัว Bixby ก็คือจะใช้งานร่วมกับกล้องนะครับเป็น Bixby Vision นะครับตัวนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับในการที่จะสแกนเอกสารในการที่จะคัดลอกข้อความจากรูปภาพ ในการที่จะค้นหาภาพนะฮะต่างๆ นะฮะตัว Bixby Vision มีอยู่สามที่ที่เราต้องอได้ใช้งานนะฮะที่แรกก็คือในกล้องถ้าเราเปิดกล้องเข้าไปนะครับจะมีอยู่ที่อื่นๆนะครับ แต่ไปที่อื่นๆมันจะมีคำว่า Bixby Vision นะครับ จะเป็นรูปนะฮะตัวนี้ถ้าเรายกกล้องมานะครับเราสังเกตนะครับถ้าเราจะสแกนต่างๆนะครับ เราถือตัว Bixby Vision นะครับมันสามารถแปลภาษาให้หนึ่งนะครับแปลภาษาถ้าเราแตะตัว T นะครับ มันก็จะเป็นการก๊อปข้อความนะฮะ ตัวที่เราต้องการก๊อปและสามารถคัดลอก ไปวางนะครับ อ่าก็ ก๊อปคัดลอก Copy ไปวางได้เลยจากการที่เราเอากล้องถ่ายเข้าไปนะครับ ในตัว Bixby Vision ตัวนี้ก็ยังมี นะครับ ค้นหานะครับ สมมุติเราค้นหา ตัวเอากล้องส่องเข้าไปมันเห็นเป็นหน้ากากนะครับ รูปภาพที่คล้ายกันก็จะขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ สังเกตหน้ากากหรือว่าเราจะซื้อนะครับ เราก็กดไปที่ซื้อนะครับเป็นรูป ตัวนี้นะฮะ แตะเข้าไปปุ๊บมันก็จะสามารถ เลือกหน้ากากอนามัยมาให้เราได้เลยว่าราคาเท่าไหร่ลิงก์กับ Lazada นะครับ แล้วก็มีตัวสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ตัว อ่านนะฮะ เราสามารถเอาตัว Bixby Vision ตัวนี้นะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วเราก็แตะ เราสามารถเอามาตั้งที่หน้าจอโฮมได้นะครับ ต่อไปอยู่ในรูปถ่ายนะครับถ้าเราเปิดรูปถ่ายดูนะครับ ถ้าเราเปิดรูปถ่ายนะครับ เราแตะ ไปที่รูปถ่ายนะครับ ด้านบนมันจะมีเป็นรูปดวงตานะครับ ถ้าเราสังเกต แตะไปปุ๊บเป็นรูปดวงตา นี่ก็คือ Bixby Vision ใช้งานได้เหมือนกล้องเหมือนกันนะครับ เกี่ยวรูปภาพสามารถคัดลอกข้อความที่มีอยู่ในรูปภาพเรามือแตะสามารถคัดลอกไปได้ หรือจะค้นหานะครับ เราแตะค้นหา มันก็จะสแกนรูปที่เราดูนะครับ มันจะขึ้นมาให้ มาให้เลย นี่เป็นรูปน้อยหนา มันจะขึ้นมาให้หมดนะครับ หรือจะช้อปปิ้งจะซื้อสแกน คิว อาร์ Code ต่างๆ อยู่ที่ตัว แกลเลอรี่ที่รูปภาพเป็นรูปดวงตานะฮะนี่ก็คือ ตัว Bixby Vision อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ใน Samsung Internet นะครับ ถ้าเราเข้าไปหน้าอินเทอร์เน็ตนะครับ สมมุติเราเจอรูปภาพนะครับ แตะค้างนะฮะ มันจะมีคำว่าค้นหาด้วย Bixby Vision นะครับ เราสามารถแตะปุ๊บ ถ้ามันจับภาพปุ๊บ มันจะหารูปภาพที่คล้ายกันขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ สมมติเราจะซื้อหรือว่าจะช้อปปิ้งเราก็เปลี่ยนเป็นตัวช้อปปิ้งนะครับ มันจะขึ้นมาให้หมดเลย ที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือตัว Bixby Vision นะครับ อยู่ใน รูปแบบของ กล้องนะฮะที่ใช้ตัว Bixby Vision ในรูปแบบของอินเทอร์เน็ต และก็ในแกลเลอรี่ในรูปภาพนะครับ ที่เป็นรูปดวงตานะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะสแกนข้อความหรือว่าในการที่จะ Copy รูป ข้อความจากรูปภาพนะฮะหรือว่า ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับภาพที่เราอยากจะค้นหานะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชัน เด่นๆของมือใหม่หัดใช้ tablet ตอนที่สองนะครับ ตอนที่สามจะไปเจาะฟังก์ชัน Samsung Note นะครับที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้มีฟีเจอร์รายละเอียดในการที่จะใช้งานนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านใช้งาน tablet ได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วพบกันคลิปที่สามครับ